ฮัลโหลทุกคนแอนเองนะคะ วันนี้ก็ไปฉีดวัคซีนของรัฐบาลมาเป็นของเขต ก็นี่ไปฉีดมาแล้ว เป็นโมเดอร์นาเป็นวัคซีนชื่อโมเดอร์นานะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเขาก็จะแบ่งไปเป็นตามกลุ่มคนใช่ไหมว่าใครจะได้ฉีดก่อนอะไรแบบนี้ แล้วแอนก็เป็นกลุ่มที่อายุ 18 ปีขึ้นไป ก็น่าจะเป็นกลุ่มท้ายๆแหละ ใช่ แล้วก็อาทิตย์ก่อนๆก็ได้เป็นเหมือนซองจดหมายรูปร่างแบบนี้มา ก็จะมีเป็น ตัวฉีดวัคซีนอยู่ตรงนี้ ใช่ แล้วก็ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหลายอย่าง ก็จะเป็นพวกแบบ อธิบายว่าแบบจะต้องทำยังไง หรือว่าแบบวิธีการทำนู้น แล้วก็พวกแบบแนะนำพวกวิธีการทำอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เสร็จปุ๊บ ข้างในเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนคูปองรูปร่างแบบนี้ เดี๋ยวแอนจะแปะรูปไว้ให้นะ แล้วก็จะเป็นเหมือนใบแบบฟอร์มที่เราเป็นเหมือนแบบใบ แบบสอบถามว่าแบบเรามี ประวัติการแพ้ไหม หรือว่าเรามีไข้ไหม แล้วก็แบบพวกประวัติส่วนตัวอะไรแบบนี้แอนก็จะแปะไว้ให้เหมือนกัน ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้ จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือเขาก็จะบอกว่าวันที่จะต้องจองสถานที่จองเวลาได้เป็นวันไหน ซึ่งตอนที่แอนจองเนี่ยก็เป็นจองวันที่ 12 ไป ก็คือเขาจะเปิดวันที่ 12 ใช่ไหม 9 โมงแอนก็เข้าไปในเว็บ แล้วก็กดเลือกที่กดเลือกเวลา พอได้ที่ได้เวลาปุ๊บ แล้วก็วันนั้นเราก็ไป ซึ่งก็คือวันนี้ ไปปุ๊บก็เดินไปแล้วก็ยื่นเอกสารให้เขา แล้วก็นั่งรอฉีด แล้วก็ฉีด แล้วก็เสร็จเลยทุกคน ก็คือของที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นแบบว่าเหมือนที่เขาออกข่าวกัน ก็คือเรานั่งรออยู่ที่เก้าอี้แล้วหมอก็จะเลื่อนเก้าอี้มาหาเราเอง แล้วเขาก็จะฉีดเสร็จแล้วก็จะไป แล้วเราก็นั่งรอ 15 นาที ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็กลับบ้านได้ ซึ่งแอนก็ 15 นาทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็กลับบ้านได้ แล้วก็จริงๆ คือก่อนที่แอนจะไปฉีดที่เขตอะคือตอนแรกอะแอนตั้งใจว่าแอนจะไปฉีดของมหาลัย มีเหมือนแบบว่าเขาก็จะได้วัคซีนมาของแต่ละมหาลัย เพื่อที่จะฉีดให้นักเรียนในมหาลัยใช่ไหม แล้วเหมือนแบบ แอนก็จองของมหาลัยแอนไปว่าจะฉีดนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ แต่คือด้วยความที่แบบว่าเหมือนมหาลัยอะก็เมลมาหาว่าแบบแบบใครที่สนใจจะฉีดอะก็อาจจะต้องรอนานหน่อยนะอะไรเงี้ย แบบของเขามันอาจจะนาน แล้วก็ถ้าใครแบบรีบฉีดก็จองของเขตได้ก่อนเลย หรือว่าถ้าใครอยากรอของมหาลัยก็ได้อะไรแบบนี้ ซึ่งแอนก็เป็นสายแบบว่าถ้าอันไหนได้ก่อนก็เอาอันนั้นแหละ คือก็ไม่ได้รีบอะไรมากอะไรแบบนี้แล้วแอนก็ตอนแรกก็ตั้งใจว่าอยากจะรอของมหาลัยมากกว่า เพราะมันอาจจะไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นที่แบบเราจะต้องมานั่งจองนั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าก็ ด้วยความที่แอนจองพอดีแล้วมันก็ได้พอดีก็เลยก็ไปอันนี้เลยละกันอะไรเงี้ย เพราะว่าของมหาลัยก็อาจจะแบบ ปลายเดือนหรือแบบเดือนหน้าเลยอะไรแบบเนี้ย ก็เอาอันที่ได้ก่อนแล้วเราก็ไปของเขต ใช่ คือตอนแรกแอนกลัวมากว่ามันจะยุ่งยากหรือเปล่า เพราะว่าแอนเองก็แบบยังใช้ภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าคือประโยคที่เขาถามมันก็ไม่ได้มีอะไรมากว่าแบบเราเป็นไข้หรือเปล่า ขอวัดอุณหภูมิหน่อยแบบไม่ได้แพ้อะไรใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็ ก็เลยแบบโอเครอดผ่านมาได้ เดินไปเดินมาก็คือไปถึงก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คือเพราะว่าเราแบบเผื่อเวลาไว้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยืนรอใต้ร่มแป๊บนึงอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเขาก็เรียกขึ้นไปแหละเพราะว่าเขาก็ก็เรียกกลุ่มที่แบบ มันก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยใช่แล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยแล้วก็คนไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแบบว่า เขาก็จัดเป็นล็อตๆไปแล้วก็แบบไม่วุ่นวายเขาจัดเป็นระบบมากแล้วก็โอเคมาก คือดีมาก พอแอนยืนรอข้างหน้าใช่ไหมเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปที่ตึกข้างบนปุ๊บ ก็นั่งรอตรงเก้าอี้ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนสตาฟอะไรแบบนี้แล้วก็นั่งรอเขา แล้วพอคนข้างหน้าเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนั่งแทนที่แล้วก็ยื่นเอกสารยื่นบัตรประจำตัวอะไรแบบนี้แบบบัตรประชาชนชาวอย่างแอนก็เป็นบัตรไซเรียวการ์ดที่เป็นบัตรประชาชนต่างชาติใช่ไหมยื่นให้เขาแล้วก็เขาก็ตรวจตรวจตรวจดูดูดูเช็คอุณหภูมิปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เสร็จเลยแล้วเขาก็ยื่นมาแล้วก็โอเคแบบเดินไปตามลูกศรนะแอนก็เดินตามลูกศรตึ้งตึ้งตึ้งแล้วเขาก็ มี staff อีกคนอยู่แล้วก็ แบบรอบเวลาเท่าไหร่แอนก็บอกไปอ๋อรอบเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคปาแบบนั่งเก้าอี้ตรงนี้นะนั่งรอได้เลยอะไรเงี้ยแอนก็เดินไปนั่งแล้วสักพักหนึ่งเขาก็แบบมาตรวจเอกสารแล้วก็หมอก็นั่งมาแล้วก็ตุ๊กแล้วก็มาตุ้ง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 อะไรแบบนี้เลยก็ เยี่ยมเสร็จเร็วมากรวดเร็วรวดเร็วทันใจ ก็คือ เวลาที่จองมันคือเที่ยงถึงเที่ยง15ใช่ปะก็คือเสร็จเที่ยง15เป๊ะๆเลยทุกคนคือ เยี่ยมยอดมากเยี่ยมยอด แล้วแบบเวลาฉีดตอนที่ฉีดก็ฉีดเที่ยงเป๊ะก็โอเคนะ ก็เสร็จด้วยความรวดเร็วแล้วก็เดินกลับบ้าน คือแอนแล้วก็เห็นเพื่อนแอนแบบเริ่มฉีดกันหมดแล้วแล้วก็เหลือแอนที่ยังไม่ได้ฉีดแอนก็โอ๊ยแอนอยากฉีดบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็โอเคแอนได้ฉีดแล้วทุกคน วันต่อๆไปเราก็จะมาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างปวดไหมเป็นหวัดหรือเปล่าหรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหม วันนี้เป็นวันแรกแอนก็รู้สึกว่ายังไม่ได้มีอะไรมากแต่มันอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้เย็นมั้งมันเพิ่งฉีดมาแบบไม่ถึง 1-2 ชั่วโมงก็ แต่ก็รู้สึกว่ายังโอเคอยู่นะถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าก่อนหน้านั้นเราเป็นยังไงบ้างแต่ว่าด้วยความที่ ตอนฉีดเนี่ยเขาก็ห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอก็เลยอาจจะไม่ได้เก็บตรงนั้นไว้แต่ว่าก็อาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าแอนพอเก็บมาได้นะก็ให้ทุกคนดูกันค่ะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
กลับมาแล้วทุกคนก็คือเมื่อกี้ที่เห็นว่าแดดร้อนมากใช่ปะก็คือทันทีที่แบบว่า แอนออกมาจากฉีดวัคซีนอะก็คือฝนหยุดตกทุกคนคือตอนแรกฝนตกหนักมากตอนที่แอนอยู่ในตึกใช่ปะแล้วพอแอนออกมาจากตึกฝนก็หยุดตกแล้วตอนนี้พอแอนกลับมาที่ห้องปุ๊บทันทีที่แอนก้าวมาในห้องปุ๊บฝนตกเลยทุกคนคือแอนรู้สึกว่า วันนี้ค่อนข้างโชคดีแต่ว่านั่นแหละก็คือหิวมากตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งเราก็จะมากินอันนี้กัน ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้เพราะหิวมากแล้วก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะมา กินกันทุกคน Oh my god คือต้องรัดผมแหละเพราะแบบอากาศร้อนมากทุกคนคือหน้าร้อนในญี่ปุ่นคือแบบไม่ใช่เรื่องเล่นๆร้อนมากแล้วก็แบบอากาศชื้นด้วย คือแบบตอนแรกมันก็ดูลมเย็นๆอยู่อะนะแต่ว่าแบบเหมือนมันชื้นด้วยอะก็เลยแบบ เหงื่อออกมากเลยทุกคนตอนนี้คือแอนแบบร้อนมาก นั่นแหละทุกคน จ้าดา เดี๋ยวแอนขอไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาจ้าดา ตื้อดึง หมดแล้ว แต่ว่าเรา กินของคาวเสร็จเราก็ต้องกินของหวานต่อใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้น รอแป๊บนึง รอตรงนี้นะรอตรงนี้นะ เอาไปซื้อมามันคือเหมือนแบบ เอ๊ะ มันคือกาแฟอะทุกคนแอนไม่กินกาแฟอะ แอนนึกว่ามันเป็นแบบเฉาก๊วยอะ เฮ้ยมันเขียนว่ากาแฟทุกคนกาแฟอย่างนี้เลยอะ กินอันนี้แทนละกันนะ ขนมปัง raisin คือลูกเกดโอเค raisin butter roll โอ้ยทุกคนช่วยบอกแอนทีว่าทำไมกาแฟถึงอร่อย แอนว่ามันขมอ่ะ มันรสแปลกๆอ่ะ ตึ๊ดึง แล้วก็พอถามว่าหลังฉีดเป็นยังไง แอนรู้สึกว่าแอนรู้สึกปกติมาก คือตอนที่ฉีดแบบ คือแอนน่ะรู้สึกว่าแอนกลัวมาก เพราะว่าแบบกลัวมันเจ็บมากทุกคนนึกออกป่ะแล้วคือเหมือนแอนก็แบบเสิร์ชๆแล้วก็เห็นทุกคนบอกว่าเออมันก็เจ็บเจ็บอะไรเงี้ยแอนก็แบบโอ้ my god มันเจ็บมากเลยไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติที่แบบฉีดไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยของที่โรงเรียนที่มันจะต้องฉีดก็เจ็บนะเจ็บอะ เออแต่ว่าอันนี้คือแบบหมอมือเบามากแล้วก็แบบ มือเบามากๆจริงๆอะคือเขาก็จะพูดว่าเออแบบจะฉีดแล้วนะแล้วเขาก็ตึ้งแล้วแอนก็จะรู้สึกแค่เหมือนแบบ ติ๊ดแค่เนี้ยแล้วก็หายไปเลยแล้วตอนที่แบบเขาบอกว่าเออยากำลังเข้าไปนะคือแอนไม่รู้สึกอะไรเลยในตอนที่เขาบอกว่ายากำลังเข้าอะแอนก็แบบโอ้ my god คือมือเขาเบามากคือแอนรู้สึก ประทับใจคือไม่เจ็บเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ปวดแขนอะไรมากขนาดนั้นแค่รู้สึกเหมือนแบบหน่วงๆนิดนึงที่เหมือนว่า แนวเวลาเราเพิ่งฉีดวัคซีนเสร็จอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเออก็โอเคนะก็ไม่ได้มีอะไรมากเมื่อกี้แอนก็เพิ่งกินข้าวไปใช่ไหมแล้วก็ นั่นแหละทุกคน ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันต่อๆไปอาการจะเป็นยังไง นะแต่คิดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกมั้งใช่ไหม นี่
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four.